รู้ไหมครับว่า สมุทรปราการเคยเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญในอดีต ชื่อนี้มีรากศัพท์มาจากสมุทรที่แปลว่าทะเล และปราการที่หมายถึงกำแพง เมืองนี้ทำหน้าที่เป็นป้อมปราการปกป้องชายฝั่งทะเล มีเรื่องราวเชื่อมโยงกับเมืองพระประแดง เมืองเก่าแก่ที่ขอมสร้างขึ้น ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในยุคที่แผ่นดินงอก ทะเลถอยห่าง เมืองปากน้ำใหม่ถูกตั้งขึ้นที่บางเจ้าพระยา ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เมืองนี้เป็นหนึ่งในสี่เมืองหน้าด่านที่สำคัญ ปัจจุบันสมุทรปราการมีเสน่ห์ที่ไม่แพ้ใคร เช่น เมืองโบราณที่เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง นำเสนอศิลปะวัฒนธรรม และชีวิตแบบไทยอย่างครบถ้วน อีกทั้งยังมีสถานที่ประวัติศาสตร์ที่ทำให้เมืองนี้เต็มไปด้วยเสน่ห์ของไทยแท้ สำหรับใครที่หลงไหลในประวัติศาสตร์ สมุทรปราการคือจุดหมายที่ต้องมา เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ